สวัสดีครับผมสวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่องปู่เยี่ยมพารวย ที่กำลังติดตามรับชมรับฟังทางช่องอยู่นะครับเอายินดีต้อนรับทุกท่านนะ ทั้งสมาชิกคนเก่าสมาชิกคนใหม่ เรามาตามชม สูตรการคำนวณตัวเลขแบบง่าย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 นะฮะ ไม่สลับซับซ้อน เดินหน้าทีละตัวเพื่อหาเลขวิ่งเดินไปหกตัวได้เลขวิ่งมาหนึ่งตัว เดินไปอีกหกตัวก็ได้คู่มันมาพอดีเข้ากันปั๊บ อ้าวเดินทีละสองหลักไปเลยพร้อมกันสิบหน่วยเดินไปเลยเดินหน้าอย่างเดียว แล้วเราก็มาเดินหน้าอีกครั้งหนึ่ง เดินไปไม่เกินหกหลักได้เลขเข้าคู่กันอัตโนมัติ นะครับผมเป็นเลขชุดบน เขาเรียกว่าสูตรโบราณใช้มานานหลายปีดีดักนะตั้งแต่เลขเจ็ดตัว อ่าถ้าเลขฉลากใหม่ออกมาเนี่ย เอ็น สาม เอ็น หก ออกมาเนี่ย แอล หก เอ็น สาม มานี่สนุกนะฮะ ให้รู้ไปว่าการคำนวณจะเป็นแบบไหนอ่ะชมเลยนะครับผมเลขโบราณเลขโบราณ ตั้งตั้งกล้องไว้แล้วนะฮะ ตั้งกล้องไว้แล้ว เลขโบราณเอางวดไหนดีเอางวดนี้แหละฮะเจ็ดสี่หนึ่งเจ็ดหกห้าสองนี่แหละ อ่า สี่หนึ่งเจ็ดหกห้าสอง เลขล่างออกห้าห้า เนี่ยเราตั้งห้าสองนี่ลงมาเลยนะฮะ เอาสีเดิมนี่แหละอ่าห้าสองเนี่ยตั้งไว้ เอาตรงนี้มาตั้งเอาตรงนี้นะฮะผมจะทำเลขลงแค่หกเจ็ดตัว ห้าสองกับศูนย์เจ็ดนะสองแทนกันมันเลขแทนกันนะศูนย์เจ็ด คอยดูว่าทำไปทำมาจะมาลงศูนย์เจ็ดตรงนี้นะ ก็มาเริ่มศูนย์เจ็ดตรงนี้ก็ไล่ลงมาอีกอ่า ห้าสอง หกสาม เจ็ดสี่ แปดห้า เก้าหก ศูนย์เจ็ดจบแล้วนะเห็นไหมเห็นไหมมัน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 มาลงศูนย์เจ็ดนะเราก็มาไล่ทางนี้อีก มันจะได้กี่ตัวนะศูนย์เจ็ด ศูนย์แล้วก็หนึ่งนะหนึ่งแปด สองเก้า สาม สามศูนย์สี่หนึ่ง ห้าสองอ่าถ้ามันลงห้าสองเนี่ยถือว่า ลงกับขึ้นต้นเหมือนกันเนี่ยแสดงว่ามาถูกทางนะฮะ อ่ะเลขโบราณมีหลายตัวแล้วเกินจะเอาตัวไหนนะ เรามาดูเลขวิ่งของเราก่อนนะ เราเดินเลขวิ่งนะสอง สองสองสอง เลขวิ่งเราจะมาที่ สองห้าแปดหนึ่งสี่ สองกับห้ามันมีแล้วนะสองห้าแปดหนึ่งสี่อาตรงนี้นะ สี่เจ็ดศูนย์สามหกอ่าเราจะเอาตรงนี้นะเลขวิ่ง เราจะเอาที่มีสี่มีเจ็ดมีสี่มีเจ็ด ตรงนี้นะเลขวิ่งเรานะ เลขติดนะฮะสี่เจ็ดศูนย์สาม หก เอามาเลยสี่เจ็ดศูนย์สามหก จะมาร์กไว้นะ มีตัวไหนบ้างสี่เจ็ดศูนย์สามหก หกสามมีเจ็ดสี่มี หกมี ศูนย์เจ็ดมีนะอ่าสี่เจ็ดศูนย์สามหก อ่ะเราจะเอาช่องนี้นะเป็นประธานนะ อ่าหกสาม ขยับมาเป็นหกสี่เจ็ดสี่ก็เจ็ดห้าอีกตัว อ่าเก้าหกก็เก้าเจ็ดอีกตัว ศูนย์เจ็ดก็ศูนย์แปด นะฮะ อ่าเลขในกลุ่มนี้นะน่าจะมานะตัวใดตัวหนึ่ง เห็นไหมครับว่าจะวงกลมให้ตัวดิ้นไม่หลุดเนี่ยศูนย์เจ็ดศูนย์แปดมันมานี่เห็นไหม วงไว้นะหกสามมีนะ สวย อ่าฝั่งนี้มีตัวไหนบ้างครับสามศูนย์สามหนึ่ง สี่หนึ่งสี่สอง อ่ามีสามกับศูนย์นะ ถ้าจะวงก็คงจะวงประมาณนี้แหละ สามศูนย์สี่สองนะ ถ้ามันขยับมาก็จะเป็นสามหนึ่งนะ ไอตัวนี้เก้าหกเก้าเจ็ดถ้ามันขยับก็อยู่ประมาณแนวนี้แหละฮะ เก้าเจ็ดเก้าหกนะฮะ นี่นะนี่นะเรียกโบราณมีประมาณเท่านี้ อ่ะงวดก่อนทำให้ชมได้ไหม มันเข้าไหมงวดก่อน ตามมาชมงวดก่อนห้าเก้าศูนย์สี่หนึ่งเจ็ดแปดศูนย์ อ่าเราก็ตั้งตัวเลขหนึ่งเจ็ดนี้ละไว้นะฮะหนึ่งโบราณนะฮะ เลขแทนกันหกหกกับเจ็ด เป็นหกสองนะฮะ หนึ่งแทนหก อ่าคอยดูผมเขียนมาไอ้หกสองมันจะ มันจะสุดที่หกสองหกสองมาเริ่มตรงนี้นะฮะอ่าเขียนลองดูนะฮะ หนึ่งเจ็ดต่อไปเป็นตัวไหนครับสองแปด สามเก้าสี่ศูนย์ ห้าหนึ่ง หกสองอ่านพูดไม่ทันไรลงมาแล้วนะ หกสองนะตัวที่เราตั้งอ่ะหกสองเจ็ด หกสองก็เป็นเจ็ดสามไปเลยนะเจ็ดสาม เจ็ดสามก็แปดสี่ แปดสี่ก็เก้าห้าศูนย์หก ศูนย์หกก็หนึ่งเจ็ด ขึ้นต้นหนึ่งเจ็ดลงท้ายหนึ่งเจ็ดถือว่าสูตรโบราณถูกนะ อ่าเราจะมาดูว่าเลขติด เลขติด เลขติดสูตรรหัสมีตัวไหนนะ อ่าปากกาหล่นขออภัย อ่าคำนวณมาถึงตรงนี้ใช้เวลาไปเจ็ดนาทีแล้วนะ เหลืออีกสามนาทีจะต้องให้จบนะ อ่าเรามาดูเรามาดูเรามาดูเลขวิ่งนะ เลขวิ่งเลขวิ่ง เดินรหัสจากสองนี่แหละฮะเออจากเจ็ดนี่แหละฮะ เจ็ดแล้วก็เดินไปที่ เจ็ดศูนย์สามหกเก้า ต่อไปมาเดินรหัสเก้านะ เก้าสองห้าแปดหนึ่งนี่เลขติดจะต้องอยู่ในกลุ่มนี้ กลุ่มนี้ เก้าสองห้าแปดหนึ่งนะจะต้องมาอยู่ในกลุ่มนี้เลขติด อ่าตัวไหนติดเก้าสองห้าแปดหนึ่งเอามาหมดเลย สองแปดนี่เอามา สามเก้านี่เอามา ไม่ไม่ไม่เอามันไม่ใช่นะสองแปดมีสามเก้าไม่มีนะอันนี้ผิด เก้าสองห้าแปดหนึ่งห้าหนึ่งนี่เอา หกสองนี่เอามันติดนะฮะ สามเก้าสามเก้าสามเก้าอ่ามันติดเก้าอยู่เอานะมันติดเก้าอยู่เอา ฝั่งนี้เก้าสองห้าแปดหนึ่ง แปดเอา เก้าเอา มีแค่นี้นะ อ่ะเราลองเดินไปอีกตัวดูสิ สองแปดก็เป็นสองเก้า ตรงนี้นะ สามเก้าก็เป็นสามศูนย์ ห้าหนึ่งก็เป็นห้าสอง หกสองก็เป็นหกสาม ติดสองนะหกสองหกสาม ไม่มีเลยนะ อ่ะเราเอาตัวที่มีมากที่สุด สองแปดสองเก้าอ้าวมีติดทั้งสองตัวนะสามเก้าสามศูนย์ ไม่มีเลยนะไม่ติด ติดตัวเดียวนะสามเก้าสามศูนย์ห้าหนึ่งห้าสอง ห้าหนึ่งห้าสองติดสองตัวนะ หกสองหกสามไม่มีเลยนะไม่มีหกนะ แปดสี่แปดห้า อ่าตัวนี้ได้แปดห้านะแปดสี่แล้วก็แปดห้า เก้าห้าเป็นเก้าหก ติดเก้าห้าตัวเดียวฮะ ติดแปดห้าตัวเดียว นี่ยังไม่ตัดนะเราก็จะได้เลขที่ สองแปดสองเก้า สามศูนย์ไม่ติดสามเก้าไม่ติดนะ ห้าหนึ่งห้าสองติดทั้งสองตัว แล้วก็แปดห้า อีกเก้าห้าอีกตัวนะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกอ้าหกตัว อ่าเรามาดูฝั่งนี้มันติดตัวไหนบ้าง อ่าหกห้าสองนะต่อไปเลขโบราณจะออกตัวไหนหมดเวลาไปสิบเอ็ดนาทีแล้ว อ่าสี่เจ็ดมีสี่เจ็ด เจ็ดห้าไม่มีนะไม่ได้สี่เจ็ดนี่นี่ เจ็ดสี่หกสามมีนะอ่าเอาหกสาม เอาเจ็ดสี่ เก้าหกไม่มีนะ เก้าเจ็ด ไม่มี ศูนย์เจ็ดมีนะ ศูนย์แปดไม่มี สามศูนย์มีนะครับสามหนึ่งไม่มี สามศูนย์มีสามหนึ่งไม่มีอ้าวได้แค่สี่ตัวนะ เลขโบราณได้แค่สี่ตัววงกลมให้นะครับชอบตัวไหนกลับเองนะครับ อ่าหกสามก็ชอบศูนย์เจ็ดสามศูนย์เอาเจ็ดสี่ ประตูเดียวมาได้ไหมสี่เจ็ด เจ็ดสี่ อ่ะเอาแค่สามหางเด่นๆนี่แหละนะฮะ อ่าหกสามศูนย์เจ็ดสามศูนย์กอดคอกันได้ไหม ห้าหก สามศูนย์หก หกสามศูนย์ สามศูนย์เจ็ด เจ็ดสามศูนย์อ้าวกอดคอกันเลยนะ สามศูนย์หกหกสามศูนย์สามศูนย์เจ็ดเจ็ดสามศูนย์ในเลขชุดสามตัวนะ อ่ะหมดเวลาครับผมกับเลขโบราณนะ แคปหน้าจอไว้นะมีแค่นี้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 นะไปแล้วไปแล้วหมดเวลา